เป็นเซตที่ skill รัวๆนะครับ เวลาเอาไปลง rank ก็จะได้ประมาณนี้แหละหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเนี่ยวนๆอย่างเงี้ย ผมเลยบอกว่าเป็นเซตอ่า combo ที่สุดๆแล้วนะครับ เห็นไหมดูที่โอ้โหแม่งเกินไปปะเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยถึงอีเวนต์นั่นเองที่มันเพิ่งมาใหม่ เหตุผลที่จะต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาเอาง่ายๆเลยสำหรับคนดูเนาะคุณจะได้ประโยชน์อะไร คือผมจะบอกถึงตัวละครที่เหมาะที่สุดในการเอาไปลงเล่น เคลียร์ก่อนนะ อันนี้คือที่เหมาะที่สุดก่อนนะ และคิดว่าน่าจะทุก ไอ ดี มีหรือไม่มีอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะผมจะพยายามพูดแบบ ชี้ตัวละครที่แบบกว้างๆที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอไล่จากสีเขียวไปก่อนเนื่องจากว่าสีเขียวมันมาก่อนนะเดี๋ยวขอเลือกเป็นธาตุผมจะได้ไม่งงอันนี้ส่วนตัวนะจะได้ไม่งงเองเนาะอันดับแรกเลยครับคือตัวลูฟี่เลยครับตัวนี้เหตุผลเพราะว่าอันนี้คือย้ำอีกทีนะขอเขียวกันนะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน skill สองเนี่ยตีรัวครับและหลังจากที่ซัดปิวเนี่ยมันจะหรือว่าตีอะไรนะตีศัตรูทุกครั้งอ่ะที่โจมตีอ่ะมันจะย่นในส่วนของ skill สองด้วยนั่นเองแล้วก็จะได้ในส่วนของเกาะด้วยคือถึกฆ่าไม่ตายแล้วก็ย่น skill สองเร็วแบบทีทีด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เคลียร์ไหมอันนี้เคลียร์ไหมอันนี้คือตัวแรกนะครับต่อมาก็คือล็อบลุจินั่นเองนะฮะตัวนี้ดียังไงคือโจมตีธรรมดาหลายดอกคือหลายฮิตนะครับแล้วก็ skill ที่หนึ่งของมันเนี่ยเรียกว่าตีหนึ่งทีอยู่ที่สิบสามดอกมันเรียกว่าหลายฮิตนะครับพอหลายฮิตเนี่ยหลังจากคีปุ๊บก็จะเด้งอยู่ที่ skill สองด้วย นั่นเองนะครับก็คือใช้ skill สองปุ๊บ skill หนึ่งเสร็จ skill สองต่ออะไรเงี้ยมันเน้นแบบหลายฮิตนะครับแล้วก็ตีตีธรรมดาก็ คีบ่อยด้วยแล้วก็ย่น skill เอ้ยคีเออถูกแล้วถูกแล้วคีบ่อยเออเรียกง่ายๆว่าคีบ่อยนั่นเองนะครับแต่ว่าไอตัวละครพวกนี้ถ้าเน้นคีเนี่ยคำแนะนำคือควรใส่เหรียญแนวคี ด้วยนะครับอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอแทรกเรื่องเหรียญก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีตัวคีตัวอื่นๆด้วยนั่นเองจะได้เห็นภาพว่าเออมันก็ใส่ประมาณนี้แหละคล้ายๆกันนะครับอันนี้คือเหรียญคีนะครับถ้าใครมีอันไหนใส่อันนั้นนะแต่ว่าอันนี้ขอเปลี่ยนเป็น killer นะครับเป็นยังไง ในส่วนของ killer เนี่ยถ้าคีเมื่อไหร่จะย่น skill ที่หนึ่ง นี่ตัวมันตัวใหม่วันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ย คีเมื่อไหร่ย่น skill หนึ่งนะครับนี่คือส่วนตัวของ killer เนาะแล้วก็ในส่วนของโซโลอีกอีเวนต์ตอนเนี้ยคีเมื่อไหร่ย่น skill สองหมายความว่า skill หนึ่งกับสองเนี่ยจะย่นแบบถี่โคตรๆอีกเหรียญหนึ่งก็คือจินเบครับเมื่อคีเมื่อไหร่จะย่น skill หนึ่งอีกแทนที่จะ สามเปอร์เซ็นต์ จาก killer ก็จะเป็นหกละ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมมันเรียกว่าเป็นเซตเหรียญคี เหรียญใหม่นั่นเองนะครับขอคำแนะนำว่าถ้าใครใส่คีใส่เซตนี้ลงไปเล่นคุณจะ skill แบบถี่โคตรๆงั้นเดี๋ยวเรามาไล่ตัวละครต่อเลยนะครับอันนี้คือเอาแบบที่หน้าผมเห็นนะตอนนี้เท่านั้นนะไอตัวที่ไม่มีเดี๋ยวผมจะไปวนให้อีกทีหนึ่งโอเคอ่ะอันนี้ยังอยู่ในสีเขียวอยู่นะครับอ่ะอีกตัวนึงคือแจ็คครับไอ้แจ็คเนี่ยมันดียังไงหลักๆเลยคือ skill ที่หนึ่งของมันตีถี่มากอันนี้น่าจะเห็นกันทุกคนเนาะหกฮิตนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของโจมตีธรรมดาก็จะตีแรงมากขึ้นด้วย อันนี้มีอีกตัวหนึ่งนะที่สามารถเล่นได้เออทั้งตีแรงขึ้นทั้งฮิวตัวเองด้วยนะทุกครั้งที่โจมตีดังนั้นมันเลยเล่นได้นะ อ่ะหมดแล้วสำหรับสีเขียวเอาเท่าที่หน้าผมเห็นก่อนนะย้ำอีกที สำหรับสีน้ำเงินตัวแรกเลยคือลูฟี่แต่เล่นร่างธรรมดานะเพราะว่าร่างธรรมดาเนี่ยต่อยรัวหลายหมัดมาก นั่นเองนะครับอ่ะไปต่อเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของแชงค์นะครับอันนี้ก็เล่นได้นะเพราะว่าโจมตีธรรมดาหลายฮิตเช่นเดียวกันสองตัวแล้วนะอันนี้ไม่มีไม่ได้นะครับในส่วนของดอฟฟี่อันนี้ต้องบอกว่าดีที่สุด ดีที่สุดนะครับแต่ดีที่สุดมีอยู่สองตัวตัวแรกคือดอฟฟี่อีกตัวคืออีโซและในส่วนของดอฟฟี่เนี่ยหลังหลังจากกลางใยแล้วอ่ะเป็นไม่ใหญ่หรือไคโดก็ตามตีเราไม่ได้เพราะว่าติดใหญ่นั่นเอง <laughs> ครับติดยาวๆอ่ะมันเลยตีแบบฟรีๆนะแล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของยามาโตะอันนี้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันตีหลายฮิตถูกไหมแต่เน้นตีแค่หนึ่งอ่ะว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่างเดียวเพราะการตีหนึ่งเนี่ยมันจะเด้งในส่วนของอ่าอะไรนะมัน ตีหนึ่งหนึ่งอ่ะมันเด้งทีสามฮิตแล้วมันตีแบบเด้งเด้งสาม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 ยาวๆอะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็ดีเหมือนดอฟฟี่เหมือนกันแต่ว่าตัวมันไม่มียาให้เพื่อนนะมันเห็นแก่ตัวนะครับแต่ถามว่าแม่ใหญ่ตีก็เลือดไม่ลดเหมือนกันนะครับเพราะว่าติดเกาะเนาะ เอ่อต่อมาอิโซผมบอกไปแล้วนะครับอันนี้คือตีแรงโคตรๆนะแล้วถ้าอยู่ใกล้ๆใช้ skill คือแบบ แรงมากนะแล้วก็ได้หลายฮิตด้วยโอเคสำหรับสีน้ำเงินหมดเพียงเท่านี้อันดับต่อมาเดี๋ยวเราไปสีแดงเลยตัวแรกเลยก็คือต้องให้ฟี่ฟิล์มเลสนะครับซึ่งผมบอกเซตคิไปแล้วใช่ไหมหมายความว่าถ้าคุณตีเมื่อไหร่ skill อ่ะ cooldown ดีโคตรโคตร ดีไม่รู้จะดียังไงแล้วอันเนี้ยคือแบบแบบดีกว่านี้มีอีกไหมอ่ะตอบอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะอันเนี้ยคือโคตรดีนะครับอ่ะหวังว่าจะชัดเจนนะสำหรับตัวฟี่นะอันดับต่อมาคือโซโลนะครับโซโล อี เอ็กซ์ นะตัวนี้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าตีธรรมดาเนี่ยหลายฮิตจัดๆและตีแรงโคตรโคตรจบเกมไวมากๆนะครับถ้าถามผมนะระหว่างฟี่ตัวนี้กับโซโลจริงๆอ่ะ damage โซโลดีกว่า แต่แต่ว่าถ้าเล่นฟี่อ่ะ combo ถึง หนึ่งพัน ไวกว่าเก็บไวกว่าเยอะ อันดับต่อมานะครับในส่วนของรออันเนี้ยเปิด room และตีรัวๆอันนี้คือข้อดีของมันนะมีเพียงแค่นั้นเลยครับ <laughs> แต่ถ้า room ไม่มีก็รอครับเออจบเพียงเท่านี้แหละแล้วก็ในส่วนต่อมาของคิดครับอันนี้ได้แน่นอนนะบางคนอาจจะงงว่าพิษคิดได้ตรงไหนคือ skill ที่สองของมันนะครับที่ที่เป็นเหล็กอ่ะบนรอบๆอ่ะนั่นแหละมันสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ตีหลายฮิตในตอนที่ตีธรรมดาแล้วก็ได้เหล็กช่วย แม้ว่าเราจะล้มลงแต่มันก็ยังโดนเหล็กอยู่ดีหมายความว่า combo จะไม่หายเลยทุกกรณีอันดับต่อมานะครับในส่วนของก็อดอุซอปนั่นเองนะอุซอปเนี่ยมันได้อยู่แล้วเนื่องจากว่ามันตีไกลแล้วถ้าตีสีเขียวที่แพ้ธาตุ skill หนึ่งที่เป็นระเบิดหัวกะโหลกอ่ะจะไวมากขึ้นด้วยนะครับยังไงก็ดีเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายอันนี้ที่หน้าผมเห็นตอนนี้นะแม่ใหญ่ครับอันนี้ดีแน่นอนอยู่แล้วเนื่องจากว่ามีตีมี มันมันคือมันตีไวอ่ะ combo อาจจะไม่ได้หรอกแต่ตีแรงเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันตีแรงครับเมื่อกี้คือทั้งหมดสำหรับตัวละครที่ผมมีนะครับเอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะไปหน้าตัวละครที่ผมไม่มีบ้างเนาะแล้วก็จะได้บอกนะครับอันดับแรกเลยไม่มีไม่ได้นะคิดรอครับแต่เป็นตัวคิดนะเพราะว่าคิดเนี่ยโหยก็เห็นอยู่ skill หนึ่งโคตรทีเลยผมว่าถี่กว่าดอฟฟี่ด้วยเอาเอากันตรงๆอ่ะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะและแถมไม่โดนสถานะด้วยอันนี้ดีนะครับแล้วก็คิลเลอร์อันนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า skill สองของมันเนี่ยเรียกว่าเป็นตีแบบหลายฮิตนะครับและตัวของมันเองอ่ะเมื่อเกิดคิก็จะย่น skill และเซตคิผมบอกไปแล้วใช่ไหม ใช้ได้นะใช้ได้นะ แล้วก็ในส่วนของ โรบินนะครับตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่าไอ้ skill ที่เรียกร่างตัวใหญ่ๆขึ้นมาครับอันนั้นก็ตีหลายดอกใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อุซอปครับตัวนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าในส่วนของดีกว่าก็อตอุซอปด้วยเพราะว่าโจมตีอ่ะหนึ่งทีมันสามดอกแม่ง <laughs> สามดอกแบบกระจายอ่ะกระจายแบบกระจายเยอะมากอ่ะไอเนี้ย damage ก็ดีเหมือนกันนะดังนั้นสีน้ำเงินอ่ะ ถือว่าเป็นพระเอกตลอดกาลนะครับไม่ไม่เคยตกการเป็นพระเอกเลยเป็นพระเอกเสมอก็ทั้งหมดจบเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับอันนี้คือผมบอกก่อนนะว่าเท่าที่ผมนึกออกแล้วบอกได้ตัวละครเป็นดังนี้โอเคไหมเอาละอันดับต่อมาเดี๋ยวผมจะเอา ลูฟี่ฟิล์มเลสไปเล่นให้ดูสักเกมแม้ว่าสี จะไม่เหมาะในการเล่นนะแม้ว่าไม่เหมาะแต่ทำไมถึงเล่นเพราะผมอยากให้เห็นถึงว่าเออถ้าเอาตัวเนี้ยไปลงเล่นแล้วอ่ะแล้วถ้าเราใส่เซ็ตคีอ่ะ มันจะปังขนาดไหนอ่า อันนี้คือประเด็นหลักๆก่อนนะผมเลยจะเอาลงเล่นให้ดูหวังว่าน่าจะเคลียร์เนาะส่วนเซตเหรียญที่ใส่เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือเหรียญชุดใหม่นะ ย่น skill สองเมื่อกี้ย่น skill สองเมื่อกี้ย่น skill หนึ่งเมื่อกี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแม่งจะย่นขนาดไหนโอเคเริ่มเกมหลักๆเนี่ยผมขอแนะนำให้เล่นแม่ใหญ่ก่อนเลยนะและดูที่ skill ดูที่ skill <laughs> เอาใหม่ เฮ้ย skill แม่ง cooldown โคตรดีอันนี้คือคิยังไม่สุดนะครับ ถ้าคิสุดเนี่ยจะเป็นอีกแบบอ่ะเดี๋ยวดูใหม่ อืมไวโคตรอ่ะเอาใหม่นะเอาใหม่นะดูนะดูอีกทีบืด skill สองก็มานะครับอ่าแล้วก็บืดเอา ดันล้มซะงั้น อ่ะแต่ตีธรรมดาก็มาแล้วนะ skill หนึ่งต่อ เห็นปะไวไหมไวไหม combo ไวมากนะอ่ะดูดู skill หนึ่ง อ้าว skill สอง อ้าว skill หนึ่ง อ้าว skill สอง อ้าว skill หนึ่งแล้ว เซตโคตรดีอ่ะ อ้าวหนึ่งเซตอ้าวสองเป็นเซตที่ skill รัวๆนะครับ เวลาเอาไปลง rank ก็จะได้ประมาณนี้แหละหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ยวนๆอย่างเงี้ย ผมเลยบอกว่าเป็นเซตอ่า combo ที่สุดๆแล้วนะครับ เห็นไหม ดูที่ โอ้โห แม่งเกินไปปะเนี่ย อ้าวสอง อ้าวหนึ่ง โหแม่งเวอร์มาก <laughs> เล่นเองสะใจเอง อ่า เดี๋ยวนะ มันน่าจะ skill วุ๊บโอ้โหโดนว่ะ หลบไม่ทัน หลบไม่ทัน กะจังหวะไม่ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองเกิดใหม่แป๊บ โอ้ยรู้รู้สึกติดใจมากอะแม้ว่า damage ไม่มี แต่ combo มารัวๆไม่หยุดนะครับ และเห็นใช่ไหมว่าภายในแค่หนึ่งไม่เกิน สี่สิบ วิป่ะ สามสิบ สี่สิบ วิมาแล้วเนาะ แล้วก็ไอตัวนี้ยิ่งตีมันมันยิ่งขี้นะครับ อ่ะ ตีกระเด็นหน่อย โอเค หนึ่งก่อนนะครับ ทำไมต้องหนึ่งก่อน เพราะว่าไอ จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวหรอกนะ จริงๆจะอะไรก่อนก็ได้ จะสองก่อนหนึ่งก็ได้ มันไม่เกี่ยวหรอก โอเค อ่ะ โอเคได้ละ เอาหนึ่งเลย หลังจากนี้คีรัวๆแล้วนะครับ เพราะว่าเก็บ stack มาแล้วนั่นเองนะ จริงๆต้องเล่นไม่ใหญ่ก่อนนะเนี่ย อ่ะเล่นตัวตัวไหนก็ได้ โอเคหนึ่ง วึบ โอ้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 ย สอง อ่ะสลับต่อหนึ่งเฮ้ยไกลเกินเวรกรรม ไอ้เดี๋ยว ตีไม่โดนเดี๋ยวกันเออจริงๆก็เอารวมกันก็ดีนะผมกลัวเวลามันไม่ทันว่ะ อ่าต้องเล่นไคโดนะเพราะไคโดมึนละต้องดึงธงอ่ะ ดึงธงหน่อยดึงธงหน่อยผมตีให้อยู่ดึงธงหน่อยนั่นไงโดนอีกแล้ว อายา อายา วึบโอเค อ่ะ skill หนึ่งต่อนะครับ ถ้าทางจะแพ้แฮะ อ่ะแต่อย่างน้อยก็เอาเซตเหรียญให้ดูแล้วกันนะครับว่าเออเซตเหรียญเนี่ยแม่งแบบดียังไงนะครับอ่าเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสลับเลย อุ้ยไม่อยากนึกภาพถ้าเอาเซตนี้ไปเล่นของจริงแม่งจะเป็นยังไงวะ อ้าวหนึ่งต่อ โอเคไคโดตายเหลือแม่ใหญ่นะครับน่าจะทันนะทัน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 นิดหน่อยทัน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 โอเคได้ละ วืบโอเคจบอ่าเกือบไปก็หวังว่าน่าโอ้โห เห็นคะแนนไหม เห็นคะแนนไหมเอ่ย หมื่นสองนะครับก็จบเกมไปเนาะอันนี้ถึงแม้ว่าแพ้สีย้ำชัดๆถึงแม้ว่าแพ้สีแต่คะแนนได้แบบนี้ลองคิดดูว่าถ้าไม่แพ้จะโหดขนาดไหนก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ไปกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะเพราะว่ามันเอ่อเล่นเล่นให้ดูอะหลักๆอะเออเป็นแบบนั้นมากกว่าส่วนที่เหลือก็คุณมีตัวไหนก็เอาตัวนั้นเล่นละกันถือว่าผมออกแบบ คร่าวๆให้แล้วเนาะที่เหลือก็ไปเล่นเพื่อไต่แรงเอาละกันนะครับในส่วนของรางวัลของรอบนี้เป็นอย่างที่คาดไว้เลยนะฮะก็คือในส่วนของ อ่าโจมตีแต่ประเด็นว่าดันเป็นสีน้ำเงินซึ่งก็ไม่แปลกใจนะถ้าจะมาสีน้ำเงินเพราะว่าคิดรอมันก็มาขนาดนี้แล้วอะนะส่วนถ้าใครแบบมีงบหน่อยก็จะเติมจนสุดเลยก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับเอาที่สะดวกแล้วกันเนาะ